ครับที่นี่ก็ร่มรื่นไปด้วยเมฆไม้นะฮะแล้วก็มี หลายๆคนนะฮะที่เข้ามา ชมที่นี่นะครับ สถานที่นี้คือเมื่อก่อนเนี้ฮะเคยเป็นขึ้นกับจังหวัดปราจีนนะฮะแต่ตอนนี้ย้ายมาเป็นจังหวัดสระแก้วนะฮะเราจะไปชมกุฏิของหลวงพ่อกันนะครับ ครับนี่ก็คือศาลาต้อนรับแขกนะฮะที่ ญาติโยมทั้งหลายที่จะจะมาก็ต้องเข้ามาภายในนะฮะนี่เราจะเข้าไปชมภายในกันนะครับ นี่ก็คือกุฏิรับแขกนะฮะที่ญาติโยมทั้งหลายที่จะผ่านมาในนี้นะฮะก็ต้องมากราบนมัสการนี่คือ พระอาจารย์ขวัญเมืองนะฮะเจ้าอาวาสนะฮะกราบนมัสการข้าอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับ นี่ก็คือปรำพระเครื่องภายในนะฮะที่คน ญาติโยมทั้งหลายที่ผ่านมาก็จะแวะ มานมัสการที่นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายใน ด้านตรงกลางนะฮะ อาจารย์ครับรูปนี้คืออะไรฮะ
อ๋อรูปเหมือนหลวงปู่หมุนอันนี้สร้างเมื่อปีสี่สองเจ้าภาพ มีศรัทธาสร้างถวาย นะตั้งแต่ปีสี่สอง
เราที่ว่าหุ่นขี้ผึ้งตรงไหนฮะ
อันนี้นี่คือหุ่นขี้ผึ้ง ที่ลูกศิษย์ สร้างถวายรวมกันหลายคน นะสองแสนกว่าบาทเมื่อสามปีที่แล้ว
ครับ ครับเราจะเดินทางกันไปที่วัดป่าหนองหล่มของจังหวัดสระแก้วนะฮะนี่คือพื้นที่ภายในนะครับ นะฮะนี่คือเจ้าหน้าที่ภายในวัดนะครับ เราจะไป กราบนมัสการหลวงปู่หมุนกันนะฮะ ครับนี่ก็คือเศียรใหญ่ของหลวงปู่นะฮะเราจะเข้าไปชมด้านหน้ากันนะครับท่านผู้ชม ภาพด้านหน้าของหลวงปู่หมุนนะฮะ ครับอ่านะกรรมการครับอันนี้ก็คือกระดองเต่าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือกระหม่อมของหลวงปู่ครับ
ที่กำลังจะจัดงานอะไรขึ้นนะฮะ
ครับที่เรามีที่มีจัดงานอยู่สิบห้าเมษายนครับจะรอ ส่วนหน้าผากของหลวงปู่อยู่ครับ
ครับนี่คือกุฏิหลวงปู่นะฮะเมื่อสมัยที่ท่านมาจำวัดแรกๆนะฮะ กุฏิอะไรฮะ
ที่เตาของหลวงปู่ครับเอามาจากดอนนารางครับ
อ๋อ ครับ นี่กุฏิหลวงพ่อเนาะ นะฮะนี่ก็คือบริเวณนะฮะ นั่นก็กุฏิ พระลูกวัดนะครับ นี่ก็คือปราสาทนะฮะเห็นเป็นภูเขานะฮะกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาชมกันดูนะครับ นะครับเทวสถานที่นี่นี่คือยังไงฮะ
มันเป็นของเก่า มาจากของเป็นของเขมรนะครับ
อ๋อ นี่รูปปั้นนี่คือสร้างใหม่หรือว่าเป็นของเก่าครับ
มันสร้างใหม่ครับ
อ๋อจำลองให้เหมือนของจริง
ลอง
ถ้าถ้าของจริงมาวางนี่คงจะหายหมดแล้วเนาะ
หาย
<laughs> โอเคครับพี่ ภาพจำลองก็คือมาจากนะฮะ จากตรงนี้นะครับ มาจากของจริงตรงนี้ ปั้นเทวสถานนะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมผ่านมา ค่ะ
รอบที่ นครวัดนคร